ไปดูความเคลื่อนไหวของมวลชนกลุ่มคปท.กันบ้างนะครับที่วันนี้เคลื่อนขบวนไปที่ศูนย์ราชการเพื่อไปเรียกร้องให้มีการปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งครับ วันนี้ครับเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือคปท.นำโดยนายนิติธรล้ำเหลือที่ปรึกษาและนายอุทัยยอดมณีผู้ประสานงานก็ได้เคลื่อนขบวนออกจากแยกนางเลิ้งในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับในขบวนก็ประกอบไปด้วยรถจักรยานยนต์รถบัสรถเครื่องขยายเสียงพร้อมกับมีการขนแท่งแบรีเออร์ไปด้วยเพื่อไปทำกิจกรรมนอกสถานที่ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีครับเดินทางมาถึงศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะก็ได้มีการยื่นหนังสือให้แก่นายพินิจหานพานิชอธิบดีกรมที่ดินเพื่อเรียกร้องเรื่องการปฏิรูปที่ดินให้ออกกฎหมายสี่ฉบับได้แก่พระราชบัญญัติโฉนดชุมชนร่างพระราชบัญญัติธนาคารที่ดินร่างพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและร่างพระราชบัญญัติกองทุนยุติธรรมเพื่อสนับสนุนกระจายที่ดินและที่ดินทำกินแก่ประชาชนอย่างทั่วถึงก็มีนายธรรมศักดิ์ชนะรองอธิบดีเป็นตัวแทนรับมอบหนังสือหลังจากนั้นครับตัวแทนคปท.ได้ยื่นหนังสือต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.เพื่อเรียกร้องให้ยกเลิกการจัดการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาที่กำลังจะมีขึ้นวันที่ สามสิบ มีนาคมนี้โดยขอให้ประเทศเข้าสู่การปฏิรูปและมีประชาประชาธิปไตยที่แท้จริงก่อนจึงจะมีการเลือกตั้งนะครับก็มีนายภุชงค์ นุตราวงศ์เลขาธิการกกต.เป็นผู้รับหนังสือ จากนั้นครับนายอุทัยยอดมณีก็ได้อ่านแถลงการระบุว่าการเลือกตั้งตามแนวทางของกกต.ที่ผ่านมาไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติแต่เอื้อประโยชน์ให้กับนักการเมืองและนายทุนคปท.จึงเสนอแนวทางปฏิบัติต่อกกต.ว่าด้วยการปฏิรูประบบการเลือกตั้งและนักการเมืองที่ต้องมีจริยธรรมและศีลธรรมกกต.จะจัดการเลือกตั้งเพียงอย่างเดียวโดยไม่คำนึงถึงหลักการเหล่านี้ไม่ได้จึงเรียกร้องให้กกต.ยุติการเดินหน้าจัดการเลือกตั้งและหันมาปฏิรูปให้เสร็จสิ้นเสียก่อน ด้านนายนิติธรกล่าวว่าคปท.เดินทางมายื่นหนังสือแก่กกต.เพราะเห็นว่าประเทศนี้มีกกต.เป็นหน่วยงานเดียวที่ทำหน้าที่จัดการเลือกตั้งซึ่งคปท.เห็นว่าจำเป็นต้องมีการปฏิรูปโดยกกต.ต้องพิจารณาว่าสามารถดำเนินการตามเจตนารมณ์แห่งการเลือกตั้งให้เกิดความบริสุทธิ์ยุติธรรมและเท่าเทียมกันได้หรือไม่หากทำไม่ได้ก็ต้องพิจารณาตัวเองยุติการเลือกตั้งหรือว่าลาออกจากการทำหน้าที่ไปซะครับ
เลือกตั้งนั้นเนี่ยจะต้องดำเนินการเลือกตั้งให้สุจริตเที่ยงธรรมและเท่าเทียม ดังนั้นก่อนที่ท่านจะดำเนินการการเลือกตั้งต่อไป ท่านต้องพิจารณาก่อนว่าคณะกรรมการเลือกตั้ง สามารถทำให้เกิดความสุจริตได้หรือไม่ ทำให้เกิดความเที่ยงธรรมได้หรือไม่ ทำให้เกิดความเท่าเทียมได้หรือไม่ ถ้าทำไม่ได้ ก็ต้องยุติการเลือกตั้ง แล้วไปหาสาเหตุว่า ทำไม จึงทำให้การเลือกตั้งเกิดผลทั้งสามประการไม่ได้ ไม่ใช่ดันทุรังเลือกตั้งต่อไป
จากนั้นครับ สิบสองนาฬิกามวลชนคปท.เคลื่อนขบวนต่อไปยังกระทรวงพลังงานถนนวิภาวดีรังสิตเพื่อยื่นหนังสือเรียกร้องให้ร่วมกันปฏิรูปพลังงานก่อนที่จะมีการเลือกตั้งโดยยื่นหนังสือถึงนายสุเทพเหลี่ยมสิริเจริญปลัดกระทรวงพลังงานนะครับเมื่อไปถึงก็พบว่ามีแท่งแบรีเออร์และลวดหนามปิดทางเข้าประตูหนึ่งและมีตำรวจตั้งแนวป้องกันอยู่บริเวณนั้นผู้ชุมนุมจึงนำรถเครนครับไปยกแท่งคอนกรีตขนาดใหญ่ออกไปเพื่อเปิดพื้นที่จากนั้นแกนนำก็ปราศัยเพื่อประสานให้ตำรวจเคลียร์พื้นที่และขอให้ประสานไปยังปลัดกระทรวงพลังงานออกมารับหนังสือจากคปท.และให้ถอนกำลังตำรวจเพื่อลดบรรยากาศตึงเครียดเพราะมวลชนไม่ได้มาเพื่อปิดล้อมหรือว่ายึดพื้นที่จากนั้นครับนายชวลิตพิชาลัยผู้ตรวจราชการกระทรวงพลังงานก็ได้เป็นตัวแทนลงมารับมอบหนังสือครับ
มีการผูกขาด ของกลุ่มทุนมีการผูกขาด ของนักการเมืองบางกลุ่มบางพรรค โดยเฉพาะผู้ที่อยู่ภายใต้ การบริหารสั่งการของระบบทุนนิยมสามัญทักษิณ เพราะฉะนั้นการปฏิรูปพลังงานไทยเพื่อได้มาซึ่งเป็นของประชาชนโดยแท้จริงนั้น จะต้องปฏิรูปไม่จำเป็นต้องรอให้การเลือกตั้ง ไม่ต้องมีการเลือกตั้งเราต้องปฏิรูปพลังงานไทยให้สำเร็จก่อน
กระทรวงพลังงานในฐานะที่เป็นหน่วยงานกำกับนะฮะบริษัทปตทเนี่ยจะต้องร่วมกันคลายอำนาจผูกขาดที่ปตทถือครองไว้อยู่นี้ในขณะนี้ให้อยู่ภายใต้ของกิจการที่มีการแข่งขันที่เป็นธรรมเปิดโอกาสให้ธุรกิจพลังงานอื่นๆไม่ว่าจะไทยหรือเทศนะฮะสามารถจะแข่งขันดำเนินกิจการในเรื่องของพลังงานในส่วนกลางน้ำได้อย่างเต็มที่และมีอิสระและมีการคุ้มครองบริโภคสร้างกลไกราคาที่เป็นธรรมครับ
จากนั้นนะครับมวลชนคปท.ก็ได้เคลื่อนขบวนกลับเวทีสะพานชมัยมรุเชษฐ์ก่อนที่จะเตรียมแถลงแนวทางปฏิรูปในช่วงเย็นวันนี้ครับ